วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะคะ ที่งานของพี่บีเองฮิปไทยฮักไทยค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ นะคะ สิงหาคมก็จะเป็นคาบเกี่ยวในช่วงเทศกาลวันแม่เหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าใครอยากจะมาเที่ยวงานวันแม่ พาแม่มาเที่ยวงานที่นี่ก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าในงานนะคะ ตอนนี้นะคะพี่บีก็มีจัดโปรโมชั่นนะคะ ซื้อครบ สองร้อย บาท จะมีคูปองส่วนลดให้ ห้าสิบ บาทนะคะ ในร้านที่ร่วมรายการนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ เลยนะคะ ร้านนี้เลยค่ะโฮเลนร้านโฮเลนจะจะเป็นของ souvenir ที่เป็นเป็นรูปยักษ์นะคะ อยู่ในธีมงานของเราเลย
วันนี้โฮเล่นได้ผลิตอโรมาดมเพิ่มมาอีกกลิ่นหนึ่งเป็นสำหรับวันแม่นะคะ โดยเฉพาะเลยกลิ่นดอกมะลินะคะ
อืม นี่ในถุงเราก็มีเขียน love ด้วยนะคะ นี่แล้วนะคะ แต่ว่า packaging ตัวข้างนอกเนี่ยค่ะ เราสามารถที่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็น refill อันนี้ก็จะมีคูปองส่วนลดให้นะคะ ก็คือ ห้าสิบ บาท ซื้อครบทุกๆ สองร้อย บาท ก็คือรับส่วนลดไปเลย ห้าสิบ บาทนะคะ ร้านสามพี่น้องนะคะ จะมีทั้งเกี๊ยวต้มนะคะ ซึ่งอร่อยมาก แล้วก็ตัวแปรขนมปักหม้อ ร้านนี้นะคะ ก็คือซื้อครบ สองร้อย บาท ก็คือสามารถนำคูปองที่เรามีให้นะคะ มารับส่วนลดที่นี่ได้เลยนะคะกะละแมแม่น้ำเกาะสมุย ร้านนี้นะคะ เมื่อลูกค้าท่านใดที่มาเดินในงานฮิปไทยฮักไทย สามารถซื้อครบ สองร้อย บาท แล้วก็นำคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาท มาใช้กับร้านนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่เป็นร้านที่ร่วมรายการร้านผลไม้โชคชนะพลค่ะ ผลไม้เมืองไทยก็มีผลไม้ต่างประเทศก็มีนะคะ ร้านนี้ที่งานฮิปไทยฮักไทยนะคะ นอกจากจะมีร้านดีๆเด็ดๆแล้วนะคะ แล้วก็จะมีร้านที่รับส่วนลด ห้าสิบ บาท เมื่อซื้อครบ สองร้อย บาท ตามที่พี่บีแนะนำไปนะคะ วันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ สิงหาคมนะคะ ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะคะ งานฮิปไทยฮักไทยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องพี่บีนะคะ บี เอ็น เจ Organizer ค่ะ